สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาใส่กล่องโหลดหลังสองนิ้ว เจ้า d-max สี่ประตูคันนี้นะครับ นี่เป็นรถผมเอง อันนี้ผมก็จะซื้อเป็นกล่องโหลด สองนิ้วมานะครับ พร้อมสาแหลก นี่ครับ ทรงรถโดยรวมว่า ตูดมันจะโด่งนะครับ ตูดมันจะโด่งขนาดต่ำ ผมก็เลยต้องการจะโหลดลง สองนิ้ว โดยใส่กล่องโหลดกับสาแหลกนะครับ มาดูข้างหลังว่าสูงเท่าไหร่นะครับ ข้างหลังนี้สูงประมาณ สิบหกเซนเลยนะครับ สิบหกเซนเลย ซึ่งมันจะสูงกว่าข้างหน้าครับ ถ้ามองดีๆมันจะเฉียงไปข้างหน้าเลยครับ ทรงรถมันเลยดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็มาเทียบกับข้างหน้านะครับ ข้างหน้าสูงอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับ ซึ่งต่างกันเยอะมาก ถ้าใส่กล่องโหลดไปแล้วมันก็จะสูงต่ำหักลบกันอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูทรงหลังจากใส่กล่องโหลดแล้วนะครับ ว่าจะออกมาสวยแค่ไหน
ยายานี่ป่ะ
กล่องโหลด สองนิ้ว เหล็กโหลดแข็งพิเศษนะครับ ไม่รู้ว่าแข็งจริงไหม แต่ว่าหนักเอาเรื่องครับ กับสาแหลกเก้า สี่ตัวนะครับ นี่ช่างเมย์ก็จะใช้เป็นล้อกระทะนะครับ ของรถบรรทุกรองตรงกลางไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันตกลงมา รองไว้แบบนี้ต้องสองฝั่งนะนี้ช่างเมย์ก็จะถอดสาแหลกเดิมออกมานะครับ ก็จะยัดกล่องโหลดเข้าไปในช่อง ตรงนั้นนะครับ ใส่กล่องโหลดเข้าไปนะครับ บนแหนบ สาแหลกเดิมกับสาแหลกแต่งก็จะตัวกล่องโหลดก็จะยาวกว่ากันนะครับ ไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ถ้าซื้อกล่องโหลดมาก็ต้องซื้อสแลกมาด้วยนะครับ ไม่งั้นใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ความยาวไม่เท่ากัน กล่องเดิม ของเดิมก็ใช้ได้ ใช้ได้แบบเก็บไว้เผื่อกลับใจใช่ไหมพี่เมย์
อืมเราจะกลับใจของหนักอะไรเงี้ยมาใส่กลับมาเดิมมันเดิม
อ่าเผื่อ เผื่ออะไร เผื่อเราอยากกลับใจมาทำเดิมนะครับ เราก็เก็บไว้ ของเดิมมันก็ทนอยู่แล้วแหละครับ ใช่ไหม ของเดิมก็ทน
ของเดิมมันสุดยอดอยู่แล้ว
อันนี้เราก็
เพื่อว่าเพื่ออนาคตข้างหน้าจะอ่าใส่ของอะไรเงี้ยมันจะใส่ที่เดิมอืม
ใช่ ใช่ แล้วก็จะใส่เป็นกล่องเข้าไปนะครับ ข้างใน เห็นไหมครับ ใส่เป็นกล่อง กล่องโหลดสองนิ้วนะครับ อันนี้สั่งมาจากแอป Lazada นะครับ รวมส่งอยู่ประมาณเจ็ดร้อยสิบ สิบสี่ สิบห้าบาทนะครับ ก็ถือว่าถูกอยู่ ถือว่าหนัก โดยรวมแล้วรู้สึกว่าจะแข็งแรงอยู่นะ นี่ครับ สาแหรกก็เป็น d-max เก้า นะครับ สำหรับกล่องโหลด สองนิ้วนะครับ ใช้สแลก ความยาวเท่านี้ ช่างเมย์ก็จะพ่นสีกันสนิมให้นะครับ เนื่องจากว่าอันเก่ามัน เป็นรอยขีด รอยข่วนจากเหล็กนะเนาะครับ เหล็ก สีกันก็เกิดสนิม นี่ก็พ่นกันไว้นะครับ ที่อู่นี้ช่างมีรอบคอบ มากครับ ถ้าเป็นที่อื่นก็คงจะปล่อยผ่านนะครับ แนะนำมาได้นะครับ รถบรรทุก ทุกขนาดเลยครับ รถเล็กรถใหญ่ทำได้หมดครับ ที่อู่ช่างเมย์ ทำอะไรบ้างนะพี่เมย์
ครับ
ทำทุกอย่างเลยไหม
ทำทุกอย่างเลยครับรถใหญ่รถเล็ก
รถใหญ่รถเล็กทำได้หมด
ยันถึงแอร์ครับ
แอร์ก็ทำครับ อันนี้ อู่ทำอยู่ที่ไหนครับผม
โอ้
ซอยลงน้ำปลาใช่ไหม
ซอยลงน้ำปลาครับ
อ๋อโอเค แหลมฉบังนะครับ ทำดีมากครับช่างเมย์ เขาก็จะเป่า มันเกิดสนิมนะครับ เหล็ก อันนั้นก็จะพ่น ไว้เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับ ไม่ให้มันเป็นสนิม
ถ้าพวกนี้มันใส่สแลแล้วมันพ่นไม่ได้แล้ว มันไม่ถึง
อ๋อ ถ้าขาดไปแล้วมันพ่นไม่ได้แล้วใช่ไหมครับพี่เมย์
ใช่ใช่ เพราะไม่ผ่านเพราะมันพ่นไม่ได้มันประกบหมดแล้ว
ได้ครับ นั่นครับ ถือว่าละเอียดนะครับ บาง บางเจ้านี่ก็ปล่อยผ่านไปเลยใช่ไหมพี่เมย์
ครับผม
ไม่ค่อยสนใจกับเรา อันนี้ช่างเข้าใจความรู้สึกเจ้าของรถนะครับ
เอารัดรถกันเนาะ
เราคนรักรถเหมือนกันนะครับ
ก็
ดูแลรถเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนใส่กล่องโหลด แล้วจะออกมาเป็นทรงยังไง สวยไหม มาดูด้วยกันครับ หลังจากที่โหลดใส่กล่องเสร็จแล้วนะครับ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้ จะมาวัดดูครับว่า ต่างจากตอนแรกเท่าไหร่ เหลือ สิบเอ็ดครึ่งครับล้อหลัง มาเทียบกับล้อหน้าเลยครับ ล้อหน้าก็ประมาณสิบสอง ต่างกันนิดหน่อยครับ น่าจะเชิดนิดนึง ทรงรถออกมาก็จะ ประมาณนี้เลย ทรงออกมาสวยเลยครับ